สวัสดีครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าทำเอาชาวอาเซียนคอมเมนต์แซวประเทศข้างบ้านเรากันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับที่ล่าสุดนี้ครับทางด้านประเทศไทยของเรานะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพซีเกมปี 2025 ทางสหพันธ์กีฬาซีเกมครับก็ได้ออกมาประกาศรายชื่อของกีฬาเบื้องต้นนะครับที่จะใช้แข่งในกีฬาซีเกมครั้งนี้และที่สำคัญครับที่สะใจชาวอาเซียนสุดๆครับการประกาศครั้งนี้ครับไม่มีกีฬากุนขแมร์ของประเทศกัมพูชาได้เข้ามาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับไม่รู้เลยครับว่าครั้งนี้ครับทางกัมพูชาเขาเองจะเหลือกี่เหรียญทองจะได้เหรียญทองหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่ากีฬาแต่ละชนิดนะครับที่จะแข่งในซีเกมที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับหลักๆเลยครับเกือบ 100% เลยครับจะเป็นกีฬาสากลแต่ที่แน่ๆครับคอมเมนต์ชาวอาเซียนนี่ย่ำยีกันสุดๆเลยครับและสำหรับรายละเอียดต่างๆในเรื่องราวนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวของชาวอาเซียนเลยครับกับการออกมาประกาศรายชื่อกีฬาซีเกมที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพในปี 2025 ซึ่งการประกาศนี้ครับก็จะเป็นการประกาศรายชื่อกีฬาในเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่จะมีการสรุปทุกประเภทกีฬากันอีกทีนึงครับโดยในรายงานจากทางสื่ออาเซียนนะครับได้ออกมาบอกว่าในตอนนี้ครับสภาสหพันธ์กีฬาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งได้มีการประชุมกันเรียบร้อยครับประเทศเจ้าภาพครับได้มีการประกาศรายชื่อกีฬาเบื้องต้นในกีฬาซีเกมปี 2025 ซึ่งรายชื่ออย่างเป็นทางการนะครับจะประกาศอีกทีในเดือนธันวาคมปีนี้อีกทีนึงครับหลังจากที่ประเทศต่างๆได้หารือและตกลงกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยซึ่งกีฬารายชื่อเบื้องต้นครับในศึกซีเกมครั้งนี้นะครับจะแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆครับกลุ่มที่1ครับเป็นกีฬาบังคับที่ต้องมีครับก็จะเป็นในหมวดของกรีฑาครับและกีฬาทางน้ำซึ่งได้แก่ว่ายน้ำดำน้ำโปโลน้ำว่ายน้ำซิงโครไนซ์ว่ายน้ำมาราธอนและในกลุ่มที่2ครับจะเป็นหมวดของกีฬาโอลิมปิกและเอเชียนเกมในส่วนที่มีการแข่งขันในโอลิมปิกนะครับก็จะมีกีฬายิงธนูมีแบดมินตันบาสเกตบอล 5x5 3x3 พายเรือแคนูพายเรือคายักปั่นจักรยานฟันดาบฟุตบอลชายฟุตบอลหญิงมีกอล์ฟมียิมนาสติกมีแฮนด์บอลครับมีฮอกกี้ฮอกกี้น้ำแข็งยูโดยิงปืนเทควันโดเทนนิสไตรกีฬาวอลเลย์บอลมวยปล้ำสเก็ตน้ำแข็งปัญจกรีฑาสมัยใหม่เบสบอลชายซอฟต์บอลหญิงกีฬาชกมวยแข่งม้าและโปโลมีรักบี้7คนและกีฬาแล่นเรือใบครับในหมวดของเอเชียนเกมครับรวมไปถึงกีฬาในร่มและศิลปะการต่อสู้ในเอเชียก็จะเริ่มต้นด้วยฟุตซอลครับมีมวยมีปัญจศีลักษณ์เปตองเซปักตะกร้อบิลเลียดและสนุกเกอร์รวมไปถึงอีสปอร์ตด้วยครับส่วนในกลุ่มที่3นะครับก็จะมี4ชนิดกีฬาที่มีเหรียญรางวัลรวม8เหรียญครับซึ่งก็ได้แก่ฟลอร์บอลคิกบ็อกซิ่งเทคบอลเน็ตบอลและปิดท้ายครับในหมวดของ Performing Sport ก็จะเป็นกีฬาชักเขย่อกับจานล่อนครับซึ่งซีเกมปี 2025 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับทางสหพันธ์กีฬาซีเกมตั้งใจจะใช้การแข่งขันนี้เริ่มต้นยกระดับและสร้างมาตรฐานการแข่งขันซีเกมให้สูงขึ้นไม่ให้ถูกด้อยค่าไม่ให้ถูกดูแคลนเหมือนอย่างหลายๆครั้งที่ผ่านมาที่มีปัญหาเรื่องกีฬาพื้นบ้านหลากหลายชนิดครับที่เคยถูกบรรจุและชิงทีหลายเหรียญทองเลยครับซึ่งจะไม่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับโดยเจ้าภาพครั้งต่อไปอย่างมาเลเซียครับที่จะเป็นเจ้าภาพในปี 2027 และสิงคโปร์ในปี 2029 ก็พร้อมจะดำเนินรอยตามการแข่งขันอย่างเป็นสากลในทุกๆด้านโดยเฉพาะการชิงชัยเหรียญทองที่จะเน้นหนักไปที่กลุ่มกีฬาสากลที่มีในกีฬาเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกมครับโอ้โหเจอแบบนี้น่าจะทำเอาข้างบ้านเราร้องแน่นอนครับออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วครับว่าต่อไปนี้กีฬาซีเกมจะเน้นที่กีฬาสากลที่ใช้แข่งในกีฬาเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกมนะครับซึ่งทางรายงานครับก็ได้ออกมายืนยันแล้วครับว่าทางมาเลเซียและสิงคโปร์ครับที่จะเป็นเจ้าภาพต่อจากไทยเรานะครับก็จะใช้แนวทางนี้อย่างแน่นอนครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างดีครับว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมในกัมพูชาครั้งที่แล้วครับเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เอากุนขแมร์เหมือนกันครับและสำหรับการประกาศเบื้องต้นครับกีฬาสากลในครั้งนี้ครับกลับมาเกือบหมดแล้วครับและที่สำคัญครับที่ฝังใจประเทศเพื่อนบ้านเราครับฟุตซอลครับกลับมาแล้วครับครั้งนี้เรียกได้ว่าซีเกมครั้งนี้ครับหูตาสว่างแน่นอนครับความจริงปรากฏอย่างแน่นอนไม่มีการยัดไส้กีฬาพื้นบ้านเข้ามาชิงเหรียญทองเหมือนอย่างครั้งที่แล้วนะครับที่กัมพูชาเขาได้ทำเอาไว้ไม่รู้มาจากไหนครับเหรียญทองกีฬากุนขแมร์กีฬาโบกตอครั้งนั้นนี่กัมพูชาเขาได้ไปถึง80เหรียญทองเลยครับมาดูครั้งนี้ครับว่าพวกเขาจะเหลือกี่เหรียญทองเห็นประเภทกีฬาต่างๆนี่บอกตรงๆครับจะได้เหรียญทองหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับครั้งนี้แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แอดนะครับที่คิดถึงประเด็นนี้เพียงคนเดียวครับเนี่ยครับชาวอาเซียนหลังจากที่ได้ทราบข่าวนี้ครับหลังจากที่ได้เห็นรายชื่อของกีฬาที่ได้ประกาศออกมาเบื้องต้นนะครับต่างก็มุ่งเป้าไปยังประเทศกัมพูชาเลยครับถามไถ่ถึงประเทศกัมพูชาไว้อย่างมากมายครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันหน่อยครับว่าจะเข้ามาพูดถึงจะเข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันอย่างไรบ้างครับมาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับคอมเมนต์แรกเขาก็บอกว่ารอชมผลงานเขมรเจ้าแห่งซีเกมผู้ที่อ้างว่าตนคือผู้ให้กำเนิดอารยธรรมทั้งมวลจะมีผลงานที่ยิ่งใหญ่เพียงใดต่อที่มุมมองถัดไปครับเขาก็เข้ามาบอกว่าไม่ได้จัดแค่ในเมืองหลวงเพราะประเทศไทยเขาเจริญทั้งประเทศไม่ใช่มีแค่เมืองหลวงกับเมืองร้างชายทะเลแบบบางประเทศและมาที่มุมมองถัดไปครับก็บอกว่ารอดูกัมพูชาว่าเขาจะจัดการยังไงกับการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้ที่ไม่มีกีฬาพื้นบ้านมากมายเหมือนอย่างที่กัมพูชาเขาได้ทำเมื่อครั้งที่แล้วต่อที่มุมมองถัดไปของชาวเวียดนามครับก็ได้เข้ามาแซวว่าณเวลานี้ก็ยังมีการเล่นชักเขย่อกันอยู่คอมเมนต์ถัดไปจากชาวอินโดนีเซียครับเมนต์นี้ครับก็เข้ามาบอกว่า ฟุตบอลแชมป์เป็นของเวียดนาม ส่วนว่ายน้ำแชมป์คือสิงคโปร์ และสำหรับแบดมินตันแชมป์ก็คืออินโดนีเซียเท่านั้น ความคิดเห็นถัดไปจากชาวเวียดนามครับ ได้เข้ามาเม้นชื่นชมไทยเราสั้นๆครับ เม้นนี้ครับเขาก็เขียนคำว่าไทยแลนด์พร้อมอีโมจิรูปไหว้ธงชาติไทยกับธงชาติเวียดนามครับ มาที่มุมมองถัดไปจากชาวอาเซียนครับ เม้นนี้เขาก็เข้ามากล่าวถึงกัมพูชาไว้ว่าสแคมโบเดียครั้งนี้เขาจะได้เหรียญหรือไม่เรามาลุ้นกัน ต่อที่มุมมองถัดไปครับก็บอกว่าเราดูแชมป์บางกีฬาจากซีเกมครั้งก่อน ว่าเขาจะป้องกันแชมป์ได้ไหม ต่อที่มุมมองถัดไปครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่า no กุนขแมร์มาที่มุมมองถัดไปของชาวอินโดนีเซียครับเขาก็บอกไว้ว่าประเทศที่เป็นเจ้าภาพซีเกมโดยรวมแล้วเขาก็จะเป็นผู้ชนะอยู่เสมอ มาที่มุมมองถัดไปของชาวอาเซียนครับก็ได้เข้ามาเม้นว่าตอนนี้เน้นแต่กีฬาสากลไม่ใช่กีฬาพื้นบ้านของเขมรและความคิดเห็นถัดไปครับก็มีของชาวเกาหลีใต้ด้วยครับโดยท่านนี้ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากกับรายชื่อของการแข่งขันในครั้งนี้ฉันอยากให้เกาหลีใต้ได้สามารถเข้าร่วมการแข่งขันนี้จริงๆต่อที่มุมมองถัดไปครับก็บอกว่าฉันอดใจรอไม่ไหวที่จะเห็นรายชื่อของนักบาสเกตบอลประเทศกัมพูชาดูซิว่าจะเหมือนซีเกมครั้งที่แล้วไหมมาที่มุมมองถัดไปครับก็บอกว่าไทยตอนนี้เน้นสากลไม่เน้นกีฬาพื้นบ้านและนั่นคือเหตุผลที่นักกีฬาไทยมักได้เหรียญจากโอลิมปิกและมุมมองถัดไปจากชาวอินโดนีเซียครับก็ได้เข้ามาบอกว่าเชื่อฉันซีเกม 2025 ครั้งนี้ประเทศไทยเขาจะเป็นอันดับ 1 ส่วนอันดับ 2 เป็นเวียดนามอันดับ 3 อินโดนีเซียมาที่มุมมองถัดไปครับบอกว่าบูซูยูยิสุอานิสหมากรุกลีลาดชัตเตอร์ค็อกโบกาตอฟินสวิมมิ่งโววินัมกุนขแมร์หายไปก็ร่วม200เหรียญละมั้งงานนี้อดีตเจ้าภาพครั้งก่อนจะเหลือถึง10เหรียญทองไหมเนี่ยต่อที่มุมมองถัดไปของชาวฟิลิปปินส์ครับได้เข้ามาขอบคุณประเทศไทยของเราครับโดยเมื่อนี้ครับเขาก็บอกว่ากีฬาที่แข็งแกร่งที่เพิ่มเข้ามาอย่างฮอกกี้น้ำแข็งสเก็ตลีลาฟลอร์บอลกีฬาโรลเลอร์เบสบอลซอฟต์บอลในที่สุดก็ได้ปรากฏในซีเกมแล้วขอขอบคุณประเทศไทยมากและไม่ว่ายังไงประเทศไทยเขาก็คือที่หนึ่งของอาเซียนอยู่ดีเอาละครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับหลังจากที่ได้ทราบรายชื่อกีฬาเบื้องต้นของการแข่งขันซีเกมที่จะประกาศอีกทีในเดือนธันวาคมนี้ครับซึ่งตอนนี้ครับหลักๆเลยครับเกือบ 100% เน้นที่กีฬาสากลที่จัดในโอลิมปิกและเอเชียนเกมหายไปหมดเลยครับกีฬาพื้นบ้านและอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของชาวอาเซียนที่จับตามองในครั้งนี้ครับมาดูกันครับว่ากัมพูชาจะได้กี่เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้เรียกได้ว่าซีเกมครั้งนี้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ